ผักปลูกแบบปลอดสารพิษแบบธรรมชาติ กินแล้วสบายใจ หายห่วงครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ เออครับ ตัดหญ้าเป็นหมู่เนี่ย อืมเลิกงานมากครับออกกำลังกายครับพี่น้อง ออกกำลังกายแขนปั๊บปึ๊บ ครับ วันนึงก็หญ้ายาวแน่ครับยาวไว้ ตัดออกก็ให้มัน แปลนหูแปลนตาพี่น้อง ตัดแล้วก็เอาไปให้งัวให้ควายกินครับ เราตัดหญ้าแล้วก็ป้อนใส่ปาก งัวควายมันกินนะครับ เนาะหญ้าเขียวงามดีขนาด หญ้าเขียวงามดีพี่น้อง ตัดไปตัดมาก็คมขึ้นเรื่อยครับพี่น้อง การลับคมไปนำ แต่เราตัดทุกมือมันก็ขาด เหมือนเราลับ ลับมีดไปในตัวนะครับ ตัดไปตัดมามันก็แปลนขึ้นนำพี่น้อง แปลนขึ้นมันก็เป็นตาอยู่นะครับเนาะ เป็นตามานั่งเล่นนะครับพี่น้อง มีหอดผักบุ้งเลยพี่น้อง ผักบุ้งก็มี ผักบุ้งครับ โอ้ย มาเอาไปงัวได้พี่น้องเด้อ พอได้เลี้ยงงัว หางามๆครับ หญ้ากำลังอ่อนๆงามๆพี่น้อง นี่งัวกำลังกินดีงัว งัวควายกำลังกินดีเลยครับพี่น้อง หญ้าอ่อนหญ้าอ่อน ครับมักบ่ครับหญ้าอ่อนพี่น้อง โอ้ หญ้าอ่อนครับพี่น้อง อืม อ่ามาครับพี่น้อง ตัดหญ้าออกกำลังกายครับ เอาหญ้า โอ้ ผักกะเพราพี่น้องผักกะเพรา ผักกาดปลอดสารพิษพี่น้อง มีแต่รอยแมลง อืม มีแต่รอยแมลงกัดกินครับปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง อืมเบิ่งครับ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กินได้ครับแบบนี้สบายใจครับ ตัดหญ้าครับพี่น้องมาตัดหญ้าซอยนี้ครับ ตัดหญ้าซอยครับพี่น้องมาตัดหญ้าซอยเลยครับ ผักกะเพราครับพี่น้อง โอ้ หญ้าอ่อนๆพี่น้อง เอาไปงัวเลยครับ หญ้าอ่อนๆเอาไปงัวเลยครับพี่น้อง โอ้หญ้าพี่น้อง หญ้าอ่อนๆ เอาไปให้งัวเลยครับพี่น้องผู้ใดมักเลี้ยง โอ้ หญ้าซ้ำนี่ก็ได้เหงื่ออยู่ครับพี่น้อง พอได้เหงื่ออยู่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ พอได้ออกกำลังกายยามแลงครับพี่น้อง หญ้าบ่หลายหรอกครับแต่ว่า ก็พอได้ออกกำลังกายออกกำลังแขน ออกกำลัง ไหล่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ อืม หัวสวน แปลงไม่ใหญ่แต่ว่า มันกับแปลนขึ้นนะครับเนาะ ออกกำลังกายครับยามแลงพี่น้อง โอ้เหงื่อครับเหงื่อซึมๆ กินข้าวกินข้าวแซ่บนอนหลับครับพี่น้อง ออกกำลังกายพอประมาณครับ ออกสมฐานะตามวัยตามร่างกายเขาเนี่ยแหละครับพี่น้อง ตัดหญ้าตัดหญ้าเฮ้ยพยายามแมลงนะครับ ที่ได้แต่หญ้าอ่อนๆเนาะตัดแล้วเอาทิ่มครับพี่น้อง อืมบ่ได้เลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงงัวเนี่ยมาเอาหญ้าไปให้งัวกินนี่เด้อพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งบักพริกเบิ่งบักเขือเนาะที่ปลูกไว้เป็นยังไง ปลูกพริกปลอดสารพิษบักเขือปลอดสารพิษนะครับ หน่วยเป็นยังไงแน่พี่จะกินบ่ไปเบิ่งกันพี่น้องไปไปเลยครับไปเลย มาพี่น้องตัดหญ้าแล้วพามาเลาะเบิ่งบักพริกบักพาย นี่ปลูกไว้ กินเองในครัวเรือนครับนี่กำลังออกหน่วยนะครับ อืม หน่วยกำลังพองามๆครับพี่น้องอืม ปลอดสารพิษนะครับ นี่พอได้กินครับพี่น้องอืม กินบ่เบิดครับพี่น้องกินบ่บาดบ่ไหวดอกนะครับกินในครัวเรือนเฮาธรรมดานี่ครับ บ่ต้องไปตลาดบ่ต้องไปซื้อนะพี่น้องอืม พออยู่พอกินครับ ใส่ดินบ่ได้ปืนเล็กๆน้อยๆครับ มีแต่ต้นพริกเบิดครับนี่แม่นเบิดครับพี่น้อง นี่ เป็นเป็นออกหน่วยกำลังออกหน่วยครับพี่น้อง นี่ กำลังออกหน่วยเฮาได้กินครับพี่น้องอืมนี่ ภูมิใจครับความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นี้ความสุขหาบ่ยากครับพี่น้อง หาง่ายๆความสุขในบ้านเฮาสร้างขึ้นมาครับ อืมเฮาบ่ต้องไปหาครับเฮาสร้างขึ้นมาเองครับความสุขนี่ สุกจากบักพริกกับมาสุกจากบักเขือครับพี่น้องอืม นี่บักเขืออ่ะหล่นปั๊บแล้วอ่ะแค่นี้ก็ได้กินแล้วพี่น้อง นี่ก็หน่วยนึงพี่น้อง อืมเนาะนี่มะเขืออ่อนๆนะครับพี่น้อง มะเขือเปราะครับยำเพราะเพราะครับพี่น้อง โอ้ความสุขหาบ่ยากอีหลีครับพี่น้องบ่ต้องไปหาไกล ความสุขสร้างได้ที่ตัวเราเองครับ จากพื้นดินเล็กๆน้อยๆเราก็สร้างขึ้นมาได้ครับความสุข ตัดหญ้าแล้วก็มาเลาะเก็บบักพริกบักเขือนี่ก็คือความสุขครับพี่น้อง นอปูนบ่แม่นมีหน่วยเดียวได้พี่น้อง พูดนี่ก็มีกำลัง เป็นหน่วยอยู่ก็มีนะครับ กำลังเป็นดอกอยู่ก็มีครับพี่น้อง นี่กำลังเป็นดอกอยู่ก็มีนะครับ เป็นจังไดครับ พี่น้อง ตัดหญ้าแล้วผมก็พาเลาะเบิ่งบักพริกเนาะเบิ่งบักพริกบักพายเบิ่งบักเขือปลูกไว้กินเองครับพี่น้องปลอดภัย ปลอดภัยปลอดสารพิษเนาะ ครับ นี่บักเขือ บักเขือน้อยมาฝาก <laughs> บักพริกไว้เก็บเบิ่งแล้วเมื่อกี้เนาะ ตัดหญ้าแล้วเลาะเบิ่งบักพริกบักเขือเนาะพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายเพราะเหงื่อซึมๆพี่น้อง เนี่ย แดดลมลมตกออกกำลังกายพี่น้องดีต่อสุขภาพจะได้นะครับ อืม ดีทั้งประโยชน์เนาะ หญ้ากับแปลนไปนำนะครับ เบิ่งมีความสุขในหัวในสวน สุขง่ายๆสุขง่ายๆนะครับสุขง่ายๆอยู่ที่ตัวเราเราทำขึ้นมาเองนะครับ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สุขที่ต้องไม่ เสียเหงื่อและได้ความสุขนะครับ ไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรเลยนะครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับเด้อที่มาติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้เฉลิมอุบลคนดอนมดแดงครับ ครับอยู่ง่ายๆกินง่ายๆหาความสุขง่ายๆนะครับอะไรที่มันยากๆแล้ว มันจะมีความสุขไม่ต้องไปหามันครับมันยากมันเหนื่อย นะครับ เหนื่อยแล้วไม่รู้จะได้ความสุขหรือเปล่านะครับอันนี้ออกกำลังกายเหนื่อยแล้วมีความสุข ก็ฝากเป็น กำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสู้ๆนะครับเพื่อนๆครับ อย่าไปท้ออย่าไปแท้นะครับ จงให้กำลังใจตัวเอง กำลังใจจากตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ง่ายๆสุขสุขสุขง่ายๆถ้าสิ่งมันง่ายๆให้กับตัวเองครับก็อนุญาตไป ทำกับข้าวนะครับด้วย มะเขือนะครับครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ บริเวณหญ้าอ่อนก็มาเอาเด้อครับเด้อตัดไว้หลายอยู่ครับพี่น้อง เจอกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับคลิปนี้บ๊ายบายโอเคโอเค thank you thank you very much for watching my channel. Every, asking everybody to come watching my channel นะครับ See you again on next clips. Thank you very much. Good luck everybody, everyone. Maxi อาเบียงโต Maxi อาเบียงโต bye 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 bye.
ขอบคุณนะครับที่มาเบิ่งคลิปพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อเพื่อสรรสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับเนาะ มีหยังก็มาแบ่งปันกันพี่น้อง ขอให้น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับเดี๋ยวเงินทองอย่าขาดใส่สุขภาพแข็งแรงครับ มาเด้อมาเอาเนี่ยครับหญ้าอ่อนๆเอาไปให้งัวผู้ใด ปุ่นหญ้าเขียวๆนี่ครับ หญ้าอ่อนๆเอาไปให้งัวกินนะพี่น้อง หญ้าตัดออกจากบ้านนี่ครับพี่น้องจากสวนเนี่ย มาเด้อผู้ใดมักหญ้าอ่อนเอาไปให้งัวกินมามามาเอาครับพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้อง ฝีมือตัดหญ้าผมแปะนัตเติร์ดนะครับ ไปเลาะตัดหญ้าแล้วก็ไปเลาะหมูพริกหมูเกลือเนาะ ปลูกผักปลอดสารพิษปลูกไปกินเอง นี่ก็ผักกาด ผักกาดขาวปลูกไปกินเองคือกันครับพี่น้อง นี่เป็นไง หูจงปองจงแป้งพี่น้อง นี่เบิ้งครับ มีแต่แมงมากินนะครับเหลือแมงกินกิน ปลอดสารพิษแน่นอนแมงกินได้เฮาก็กินได้นะครับพี่น้อง มันบ่งามบ่เป็นหยังนะครับแต่มันปลอดภัย นี่ผักกาดนะครับปลูกตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็มะเขือพี่น้องมะเขือ ครับ ธรรมชาติ กินแบบสบายใจนะพี่น้องเนาะ สุขง่ายๆนะครับสุขบ่ยากหาบ่ยากสุขที่ตัวเราเองเราสร้างขึ้นมา ออกกำลังกายเหงื่อซึมๆนะครับพี่น้องหนังเซามีแห้งแป๊บเดียวก็หายนะครับ นี่ใส่พื้นที่เล็กๆปลูกหัวปลูกสวนนะครับออกกำลังกาย ครับ อันนี้มันยังยากความสุขยังยากเขาจะไปหาหาความสุขง่ายๆในตัวเขาเองนะพี่น้องเนาะ สุขได้ทุกวันสุขได้ตลอดเวลาด้วยนะครับสุขที่อยู่ในตัวเราสุขง่ายๆสุขในตัวเราไม่ต้องไปหาไกลนะครับไม่ต้องขี่รถออกไปไกลๆนะครับนั่งอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ สร้างบ้านให้เป็นวิมานให้เป็นความสุขนะครับพี่น้อง ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้เจอกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องมียังมาแบ่งปันกันเนาะ ครับสุขง่ายๆครับสบายเฉลิมอุบลคนนมแดงครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามชมติดตาม ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อนะครับพี่น้อง เนาะ มีอย่างจะมาแบ่งปันคลิปดีๆต่อกันนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ทุกสู่ทุกคนในการสู่ชีวิตนะครับฝ่าฟันต่อไปนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบายบายเจอกันในคลิปต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันพอกันไหมน้อครับผม บักเขือกับ bye bye ผักกาดขาวกับ bye bye ไปกินก่อนเลยครับพี่น้องขอบคุณครับ